สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาไปสำรวจ ชาวเกาหลีฮือฮา แรงงานพี่น้องไทยถูกรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่เกาหลี สี่ พันล้านวอน จากช่อง วาย ที เอ็น ในคลิปนี้ จะพาไปติดตามเรื่องราวของสองพี่น้องชาวไทยที่ทำงานอยู่ในเกาหลีใต้ และโชคดีสุดๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ พี่น้องคู่นี้ทำงานอยู่ที่เมืองพาจู ประเทศเกาหลีใต้ และถูกลอตเตอรี่เกาหลี ได้รับเงินรางวัลสูงถึง สี่พัน ล้านวอน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว หลังจากหักภาษีแล้ว คาดว่าทั้งสองคนจะได้รับเงินสุทธิประมาณ สองจุดเจ็ดห้าเจ็ด พันล้านวอน หรือประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาท โดยพวกเขามีแผนที่จะแบ่งเงินรางวัลกัน และเดินทางกลับประเทศไทยสลากที่ถูกรางวัลนี้เป็นการซื้อแบบอัตโนมัติ หรือสุ่มเลขจากร้านค้าที่ตั้งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟกึมชนในเมืองพาจูนั่นเอง นอกจากนี้ ในคลิปยังมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอัตราภาษีที่ชาวต่างชาติต้องจ่ายเมื่อถูกลอตเตอรี่ในเกาหลี ซึ่งอัตราภาษีจะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับสถานะการพำนักอาศัยในเกาหลีด้วย เราได้รวบรวมคอมเมนต์ที่น่าสนใจจากนานาชาติมาทั้งหมด ยี่สิบ คอมเมนต์มาลองฟังกันดู ว่าพวกเขามีมุมมองต่อคลิปนี้ยังไงบ้าง คอมเมนต์ที่หนึ่ง จาก แอท yes ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ถูกรางวัลแบบอัตโนมัติเนี่ยนะ โชคดีสุดๆไปเลย ขอให้ใช้เงินอย่างสร้างสรรค์ อย่าเอาไปผลาญทิ้งล่ะ คอมเมนต์นี้แสดงความยินดี ปนห่วงใย เรื่องการจัดการเงินรางวัล สงสัยว่าหลายคนคงกังวลเหมือนกันว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน หลังจากได้เงินก้อนโตขนาดนี้ คอมเมนต์ที่สองจาก แอท โจ อี ห้าเก้าหกเก้า ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ทำงานเหนื่อยยากในต่างแดนตั้งนาน ขอให้กลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่บ้านเกิดนะ คอมเมนต์นี้แสดงถึงความเห็นอกเห็นใจอย่างมากเลย เข้าใจถึงความยากลำบากของการทำงานต่างแดน และหวังว่าพี่น้องคู่นี้จะได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจริงๆ คอมเมนต์ที่สามจาก แอท ตตตอนรอต โอ้โห เงิน สี่พัน ล้านวอนในเมืองไทยนี่นะ ชาตินี้ทั้งชาติก็ใช้ไม่หมด อิจฉาตาร้อนเผาๆเลยอะ เงินรางวัลมหาศาลขนาดนั้น เปลี่ยนชีวิตพี่น้องแรงงานชาวไทยไปเลยจริงๆเนี่ย คงเป็นชีวิตที่สุขสบายอย่างที่หลายคนใฝ่ฝันเลยล่ะ คอมเมนต์ที่สี่จาก แอท โมเดสเมลโค้ด มาทำงานต่างแดนลำบากแทบตาย สุดท้ายก็ได้ดีกลับบ้านสักที ขอให้ใช้ชีวิตดีๆนะ เป็นกำลังใจให้ คอมเมนต์นี้สะท้อนความรู้สึกเห็นอกเห็นใจ และยินดีกับพี่น้องแรงงานไทยที่ประสบความสำเร็จในต่างแดนได้ดีเลยนะ เหมือนเป็นการส่งกำลังใจให้พวกเขากลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่บ้านเกิด คอมเมนต์ที่ห้าจาก แอท วี จี หนึ่ง วี จี ส องสองเก้า จริงว่า สมควรแล้ว ทำงานหนักมาตลอด ขอให้มีความสุขมากๆนะ คอมเมนต์นี้สะท้อนถึงความรู้สึกยินดีกับความสำเร็จของพี่น้องชาวไทยที่ทำงานหนัก และหวังให้พวกเขามีความสุขกับชีวิตใหม่หลังจากนี้จริงๆ คอมเมนต์ที่ หก จากแอดบัทบาราโจ โอ้ยตายแล้ว คอมเมนต์น่ารักอบอุ่นอะไรเบอร์นี้เนี่ย ขอให้ทุกคนที่เขียนคอมเมนต์ดีๆ แบบนี้มีแต่ความสุข ความเจริญ สุขภาพแข็งแรงกันทั้งครอบครัวเลยนะ สาธุ แล้วก็ขอให้เรื่องการเมือง เรื่องผู้หญิงผู้ชายอะไรนั่นน่ะ อย่าทำให้เราต้องมาทะเลาะกันอีกเลยนะ เซ็ง คอมเมนต์นี้แสดงถึงความปรารถนาดีอย่างแท้จริง และยังสะท้อนความหวังว่าเรื่องราวดีๆ อย่างการถูกรางวัลที่หนึ่งจะช่วยลดความขัดแย้งในสังคมได้ด้วย คอมเมนต์ที่ เจ็ด จาก แอดจายาหกหกสองแปด แบ่งกันแล้วดูอบอุ่นจัง ขอให้ไปอยู่บ้านเกิดอย่างดีนะ แล้วก็กลับมาเที่ยวเกาหลีอีกนะ คอมเมนต์นี้แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกยินดีกับพี่น้องชาวไทยคู่นี้ และยังแอบหวังว่าพวกเขาจะกลับมาเยี่ยมเกาหลีอีกครั้งด้วยนะเนี่ย คอมเมนต์ที่ แปด จาก แอด จกชีสผอ ภาษี ตั้ง หนึ่งพันสามร้อย ล้านวอน โห แบบนี้ไง ถึงได้มีคนทำผิดกฎหมาย ภาษีเยอะขนาดนี้ ก็อาจจะทำให้หลายคนคิดหนักจริงๆว่า ควรทำตามกฎหมายไปตลอดหรือเปล่านะ เป็นประเด็นที่น่าคิดเกี่ยวกับเรื่องของพี่น้องชาวไทยที่ปาจูเลย คอมเมนต์ที่ เก้า จาก แอดปกเจสามเมตร ทำไมรู้สึกเหมือนบริษัทลอตเตอรี่ มันโฆษณาให้ซื้อลอตเตอรี่จังวะ เนี่ย ห้า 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 คอมเมนต์นี้ชวนให้คิดถึงมุมมองที่ว่า ข่าวดีๆ แบบนี้อาจจะถูกมองเป็นเครื่องมือทางการตลาดได้เหมือนกัน เนี่ย ห้า ห้า คอมเมนต์ที่ สิบ จาก แอดโคเรีย ห้าสี่หนึ่งเจ็ด ตอนผมอยู่อเมริกา ก็เคยซื้อ Powerball เล่นๆเหมือนกันนะ แล้วก็เคยคิดเล่นๆว่าถ้าถูกจะยังไง ปรากฏว่าเรื่องภาษีที่อเมริกามันซับซ้อนมาก แต่ละรัฐก็ไม่เหมือนกัน แถมยังต้องเลือกว่าจะรับเป็นงวดงวดหรือรับทีเดียว ซึ่งถ้าเอาทีเดียวเงินมันจะหดไปเยอะเลย แล้วถ้าคนเกาหลีถูกก็ต้องเสียภาษีทั้งที่อเมริกา ทั้งที่เกาหลีอีกสรุปว่าซับซ้อนชะมัด ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวไทยด้วยนะเนี่ย ที่เกาหลีดูเหมือนจะง่ายกว่าเยอะเลยสำหรับคนต่างชาติที่ถูกรางวัล คอมเมนต์นี้ฉายภาพให้เห็นถึงความซับซ้อนของเรื่องภาษีตอนถูกรางวัลใหญ่ โดยเฉพาะสำหรับชาวต่างชาติ ซึ่งต่างจากที่เห็นในข่าวของพี่น้องชาวไทยที่เกาหลีใต้ พอสมควรเลย คอมเมนต์ที่ สิบเอ็ด จาก แอท เค เอช ขีดหนึ่ง สามศูนย์ศูนย์ ของญี่ปุ่นนี่เขาว่าลอตเตอรี่รัฐบาลจะไม่เก็บภาษีจากเงินรางวัลนะ ถ้าถูกรางวัลใหญ่ๆประมาณ สองหมื่น ล้านวอน เขาจ่ายให้เต็มๆเลย แถมถ้าคนต่างชาติถูกรางวัล เขายังให้วีซ่าถาวรเลยนะ จะได้เอาเงินไปใช้ในประเทศเขาไง น่าสนใจที่คอมเมนต์นี้โยงเรื่องการถูกลอตเตอรี่ไปถึงนโยบายวีซ่าญี่ปุ่น อาจจะเป็นอีกทางเลือกสำหรับสองพี่น้องคนไทยที่ถูกรางวัลใหญ่ในเกาหลีใต้ก็ได้ คอมเมนต์ที่ สิบสอง จาก แอท อีโก้ ขีด พี แซด สอง เค ดี เอ๊ะ แต่ทำไมต้องเปิดเผยชื่อคนถูกหวยด้วยเนี่ย หรือว่าเจ้าตัวเขาเป็นคนบอกเองว่า อืม ประเด็นเรื่องการเปิดเผยชื่อผู้ถูกรางวัลนี่ก็น่าคิดนะ ว่าเป็นความสมัครใจ หรือมีเหตุผลอื่นใดแอบแฝงอยู่หรือเปล่า คอมเมนต์ที่ สิบสาม จาก แอท inuit w แปด เจ ขอแสดงความยินดีด้วย อิจฉาตาร้อนเลย ขอให้กลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิดอย่างมีความสุขนะ คอมเมนต์นี้แสดงความรู้สึกยินดี ปนอิจฉา และแสดงความหวังดีให้พี่น้องคู่นี้ได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่บ้านเกิด ซึ่งก็ตรงกับข่าวที่ว่า พวกเขาตั้งใจจะกลับไปใช้ชีวิตที่ไทยจริงๆ คอมเมนต์ที่ สิบสี่ จาก แอท ซอม จู ห้า บี ประเทศไทยไม่ให้รางวัลลอตเตอรี่คนต่างชาตินะ เราก็ไม่ควรให้เหมือนกัน เอาเงินไปเข้ามูลนิธิสวัสดิการดีกว่าไหม คอมเมนต์นี้แสดงให้เห็นถึงมุมมองที่หลากหลายของผู้คน ต่อเรื่องราวของพี่น้องชาวไทยที่ปาจู ที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่ รวมถึงประเด็น เรื่องสิทธิ และสวัสดิการของแรงงานต่างชาติ คอมเมนต์ที่ สิบห้า จาก แอท silversong ขีด เอ็ม สาม เอช ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ดวงดีสุดๆ ขอให้มีความสุขตลอดไปนะ หมดเคราะห์หมดโศกสักที คอมเมนต์นี้เหมือนเป็นคำอวยพรจากใจจริงเลย หวังว่าเรื่องราวดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นกับทุกคนบ้างนะ คอมเมนต์ที่ สิบหก จากแอดตอปี เปิดเผยขนาดนี้ มันจะดีเหรอเนี่ย ขนาดที่ไทยยังรู้เรื่องเลยอ่ะ อืม คอมเมนต์นี้ก็เป็นห่วงเรื่องความเป็นส่วนตัวของพี่น้องคู่นี้เหมือนกัน หลังจากถูกรางวัลใหญ่ขนาดนั้น ข้อมูลส่วนตัวอาจจะถูกเปิดเผยมากเกินไปจริงๆ คอมเมนต์ที่ สิบเจ็ด จาก แอท ที เค เอฟ ดี แอล เอส ดี เอ็ม แอล แอล ดับเบิลยู Crew ลอตเตอรี่มันล็อกแน่ๆเลยอะ ถึงขั้นต้องไปจ้างคนต่างชาติมาแสดงเลยเหรอเนี่ย คอมเมนต์นี้ออกแนวคิดว่าเรื่องลอตเตอรี่มันไม่โปร่งใส แถมยังโยงไปถึงเรื่องที่คนถูกรางวัลเป็นชาวต่างชาติอีกด้วยนะเนี่ย คอมเมนต์ที่ สิบแปด จาก แอทจักกา วี เจ็ด วี เงินภาษีชาติไหลออกนอกประเทศ ต้องห้ามคนต่างชาติ ซื้อหวยในประเทศเรานะเนี่ย คอมเมนต์นี้เป็นห่วงเรื่องผลกระทบของการถูกรางวัลต่อเศรษฐกิจโดยรวม มองว่าอาจมีเงินไหลออกนอกประเทศได้นะ คอมเมนต์ที่ สิบเก้า จากแอดโดคิมศูนย์ดูเหมือนว่าเกาหลีจะเป็นประเทศที่คนต่างชาติอยู่แล้ว แฮปปี้เลยนะ คอมเมนต์นี้มองว่าเกาหลีเป็นเหมือน ดินแดนแห่งความสุขสำหรับชาวต่างชาติ อาจเป็นเพราะเรื่องราวของสองพี่น้องที่ปาจูที่โชคดีถูกลอตเตอรี่ทำให้เกิดภาพจำแบบนั้นขึ้นมาก็ได้ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ จากแอดเลตันขีด แซด เจ็ด บี ไม่เชื่อ เป็นไปได้ไงเนี่ย หรือว่าจริงๆแล้ว เป็นคนจีนปลอมตัวมาหรือเปล่าเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็เคยมีเลข สามสิบ ออกมาตั้ง หก ตัวติดๆกันแล้วนะ หลังจากนั้นมาฉันเลยเลิกซื้อไปเลย คอมเมนต์นี้แอบมีกลิ่นความไม่เชื่ออยู่หน่อยๆ เนี่ย สงสัยจะเข็ดกับเลขล็อกเข้าแล้ว เลยพานไปถึงเรื่องพี่น้องชาวไทยถูกรางวัลเลย และนั่นก็คือ หลากหลายความคิดเห็นจากนานาชาติ เกี่ยวกับคลิป ห้าหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบสาม ที่เราเอามาฝากกันวันนี้เห็นได้เลยว่า แต่ละคนก็มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันจนจบนะ อย่าลืมกด Like เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็กดติดตามกันไว้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า